สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด lnkแซนบนมือถือนะ เล่นได้เหมือนในคอมเลย จะโฆษณาอะไรตอนนี้ โอเค แล้วคุณก็ไปที่ ใครจะใช้ Google นี้ Google นี้ครับ ผมจะใช้ Google นี้เอานะ ไปก่อนนะ รอก่อน เดี๋ยว ก็ นี่มาตรงนี้เลย ถ้าใครอยากใช้ก็ใช้ไปนะ ผมจะใช้เหมือนกัน เดี๋ยวอะไรเนี่ย บั๊กว่ะ บั๊กว่ะ โอ้ยโอ้ย นี่จะปัญหาใหญ่ละ โอเค ให้พิมพ์คำว่า เดี๋ยว โอเค ให้คุณดูคุณก็ lnkแซนเกม lnkแซนเวอร์ชัน 2.9 EA โอ้ย กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลยนะ กดเข้าไปเลย ผมจะกดเข้าไปเลยนะ มาละ หน้าเว็บไซต์นี้นะ คุณไปเลื่อน นี่ นี่ อันนี้เลยครับ ตรงนี้กดเข้าไป กดเข้าไปเลย เอ๊ะ โอ๊ย อะไรเนี่ย เจอกับหน้าปกเนี่ย เอาเป็นว่ารอให้มันโหลดเสร็จก่อนนะครับ รอให้มันโหลดนะ เลื่อนนะ เลื่อนเร็วๆ เน็ตกาก นี่รอก่อนนะ มาแล้วครับ มันจะ นี่มาแล้ว ใช่ อันนั้น เราก็ดาวน์ เคยดาวน์โหลดนี่ อันนี้เลย อันนี้เลยครับ ไม่ใช่ระบบ อันนี้ก็ <coughs> นี่ก็เป็นในคอมนะ อันนี้ก็เป็นในคอม ส่วนนี้เป็นในมือถือนะครับ lnkแซน กดไปเดเว้ย โอเคครับ ผมจะแค่นี้แหละ